สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสพาโชคครับ มื้อนี้สพาโชคพาพี่พาน้องไปพบกับเจ๊ตู่พารวยครับ ซึ่ง งวดที่ผ่านมาครับ ตัวเลขแนวทางของเจ๊ตู่พารวยครับก็เข้า เต็มๆนะครับ เขาทั้งโต๊ดทั้งเต็งครับ 816 กับ 18 ครับพี่น้อง FC ครับ เขาเต็มๆครับเจ๊ตู่พารวยครับสำหรับงวดนี้เจ๊ตู่พารวยเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีแนวทางแล้ว ส่วนเพิ่นสิได้ตัวใดนั้นพี่น้องก็ตามแอดมาครับเดี๋ยวไปฟังไปเบิ่งนำกันครับว่าเจ๊ตู่พารวย เพิ่นได้ แนวทางตัวใดต่องวดครับพี่น้อง FC ครับตามแอดมาครับ สวัสดีครับ เจ๊ตู่ครับ
สวัสดีค่ะพศพาโชคกับแม่นวลพารวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
เป็นจังไดน้องวดวงหนึ่งหันมานบ่เจ๊
โอ้ ยมันพี่น้องไปขอใจก็ได้แต่ตัวเดียว
บุ้ยเจ้าไปเอามันแต่ใส่เจ้าคือได้
เทิงเลขฝันปูมาบอกเทิงเลขไปขอน้ำปูพระธาตุน้องมัดเทิงเลขไอ้
คักแท้
คำนวณเข้ากันหมดสุยางพี่น้อง
ครับ
เข้ากันหมดสุยางแต่ว่า มันบ่มักโตนี้มันมักโต19มัก บ่มักโต18แต่มักโต19แต่ว่าปูพระธาตุน้องมัดน่ะเพิ่นให้ ไปนั่งไปขอเนาะก็ได้เว้าให้ช่องพศอยู่ดีเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อสวัสดีครับเจตู
สวัสดีค่ะได้เว้าช่องพศอยู่ที่ว่าอันปูน้องมัดเพิ่นให้เนาะ
ครับ
นี่ค่ะอันเก่าเด้อนี่เด้อ
โอ้สถิติมันบ่ครับ
แม่นจ้า
สถิติเก่า
สถิติเก่าของเจตูเนาะค่ะเนาะพี่น้องอาจสิว่าหลายตูเพราะว่ามันฝันหลายขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ ครับ
นี่อันนี้เลขฝันหลังจากได้เลขปูอันพระธาตุน้องมัดมาแล้ว เลขพระธาตุน้องมัดได้มา718ได้มาแล้วเอามาเสียงเบิงก็เลยฝันว่าได้ไปงานศพไปงานศพปนนี้ไปอายุเข้าเจ้าอายุเพิ่น อันนี้เพิ่นบ้านเลขที่ บัดนี้ปูมาบอกนี่มองมันจังคักอ่ะ
โอ้เลขปูมาบอกนี่บ่
อืม
จ้าปูมาบอกนี่ค่ะ
ครับ
เข่าโตโตดเลยพี่น้อง เลขปูมาบอกแมนค่ะ186ค่ะ
186
186บุ้ยตัว
โตโต โตโตดแล้วก็โต
เต็มเต็มตัวนี้
แมนจ้ะโตโตดแล้วก็โตเน้นพร้อมจ้า บัดนี้อันที่มันบ่เข่าเขาว่าต้องเว้าถึงเนาะมันสินั่น
ครับครับ
แล้วบัดที่นี่ก็ได้เน้นให้พร้อมเน้นให้ FC พร้อม
ครับเน้นน่ะเนาะครับเขียนว่า
เน้นให้พร้อมค่ะนี่มี10มี9109แล้วก็18แล้วก็08ซ้ำนี่ค่ะตัวเน้นเลขสองตัวเจตัว
ครับ
ครับ
งวดนี้เด้นี่จ้า งวดวังหันงวดวังหัน
งวด ครับงวดที่ออก
อ๋อ
จ้า
วงหนึ่งหันครับ
งวดที่ผ่านมา
จ้างวดที่ผ่านมาบัดนี้ เลขคำนวณ เลขคำนวณมันมี6มี8มี9แต่ว่าจับให้พี่น้องผิด มาเอา981ไหมแทนที่สิเอา6มาใส่ตัวนี้เนาะเสียดายคัก
เป็น918เนาะเนาะ
จ้า เป็น 918
เอาขันผู้เพิ่นสลาดเพิ่นหันหัวลงก็ถือได้เลยเจ
เพิ่นหันหัวลงเพิ่นก็ถือแต่ก็เราก็เป็นตัวเน้นพร้อมดิล่ะตัวนี้พอเป็นตัวเน้นพร้อม
ครับครับ
แต่ว่าเลขของวัดพระธาตุน้องมัดนะบ่ได้บอกบ่ได้เว้าบ่ได้อัน เว้าลงนี่แต่ว่าอยู่ในคลิปบ่ได้เขียนมาเพราะว่าเป็นเลขทางคุณ
ครับครับ
จ้า แต่ว่าของงวดนี่นะฝันปูมาบอกเมื่อคืนนี่ล่ะแต่ว่ามันมีเลขคำนวณนำเด้อ
ครับ
มีเลขคำนวณนำพี่น้องขันมักเลขคำนวณก็จังเอาขันบ่มักเลขคำนวณก็ เบิ่งเลขไอ้นี่เอาค่ะ
เจ้ฝันแล้วมันบ่ครับนี่ความหมาย
ฝันแล้วค่ะฝันแล้ว
ครับเดี๋ยวเจ้บอกความฝันให้ฟังก่อนเด้อครับ
จ้าไอ ความฝันนี่ฝันว่าปูเพิ่นมาเพราะว่าเจตูสิเอาบายสีไปให้ปูเพิ่นเนาะ
ครับ
นัดเพิ่นว่าสิไปมื้อนี้ เพิ่นเลยมามื้อคืนนี่เพิ่นเลยว่า อีน้อยมึงสิเอาบายสีไปให้พ่อตี้ว่าซั่นว่า
ครับ
ก็เลยว่าจ้าสิเอาบายสีไปคันมึงสิเอาไปให้มึงเอาในราคา472 บาทเด้อเพิ่นวาจั่งซี่
ครับ
ในราคา472 บาทเอ้า ราคาบายสีมันบ่มีนะ472 บาทน่ะนะก็เลยตื่นขึ้นเลย ก็เลยเขียนไว้เลยแม่นคักๆของปูพระธาตุน้องมัดคักๆปูอยู่หันคักๆเพราะว่าสิเอาบายสีไปหัน ได้เว้าไว้แล้วก็เลยบอกเพิ่นว่าวันอังคารนังสิเอาไปบัดนี้เลขยานี่แต่เก่าบ่เข้าเลขยาบ่เคยเข้าเพราะว่าตั้งแต่พัดเพิ่นมาบอกนี่บ่เข้าจักเทียแต่
โอ้ตั้งแต่เฮ็ดมาวันน่ะไป
แม่นจ้าเพราะว่าชาวลังเทียเพิ่นก็มาบอกว่าปู่ฝากมาจังสินะเขียนไว้บ่เคยเข้าแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็มาให้คือกัน แล้วก็เลขฝันเจตูเองนี่ฝันว่าอยู่เทิงเฮียนหลังเก่า แล้วมีแม่ยิ่งสองคนกับเจตู <coughs> นางนั่นยิงปืน ยิงปืนว่าโจรมายิง บัดนี้ยิงไปจังซี่ผู้พออยู่ตารางนั่นถือลูกปืน มันจะซองเมืองว่าอุ้ยพอกูถือยิงพอกูถือยิงกูยิงพอกูผ้าแลนลงตาราง
ครับ
ไปซองเบิงบัดนี้ลูกปืนจี้ลงหม่องกลางหัวนี่ไหม จี้ลงหม่องกลางหัวนี่เลียดย้อยลงมา
ครับ
บัดที่นี่เกตูไปซองเบิงปาดเป็นตาย่านเนี่ยแต่ว่าหนาแล้วนี่เป็นหนามีหนวดมีหยังคนผู้หน่อยๆจอยๆ มองหน้าผากนี่เป็นโตเลขแดงจึงครึง
อืม
โตเลขอยู่หน้าผากเพิ่นน่ะแดงจึงครึง582
บุย 582
แม่นจ้าตัวเลขอยู่หน้าผากเพิ่นน่ะบัดนี้ก็เลยว่าเอาถือยิ่งได้ตัวเลขคืออยู่หน้าผากว่าสั่นบอกถามเพิ่นน่ะ อันบัดที่นี่ลูกสาวเพิ่นน่ะคนที่ยิ่งพอน่ะก็เลยว่าเอ้า อันนี้อายุพ่อกูนั่น509 5เอ้ย859 ปีเด้อว่าซั่นว่า
859
แม่นคือเว้าจังสั้นสันนี่เว้าแล้วก็เจตู่ตื่นขึ้นก็เขียนไว้เลย
เขียนไว้เลยติครับ
แม่นจ้ะบัดนี้ก็มีตั้งแต่แค่ซ้ำนี่แหละ อันนี้ก็เป็นคำนวณ แต่ว่าคำนวณนี่ บอกเลยว่ามาแท้โตโตด โตโตดนี่มาแท้จ้ะเพราะว่ามันเข้าตลอดแม้เลขคำนวณเจตู่แม้
เข้าตลอดมันบ่ครับเลขคำนวณ
ค่ะเข้าตลอดเลขคำนวณนะนี่ มาแท้เพราะว่าสุเทียเจตู่เฮ็ดแค่3 ชุดหนึ่งเออ6 ชุดหนึ่งเด้งวดนี้เลยว่าลองเบิ่ง10 ชุดก็น่าหาเทียเขาโตตรงว่าซั่นว่า
ครับ
ก็อยากให้เขาโตตรงอันที่กากบาทถูกนี่ก็คือ เป็นตัวเน้นเด้อค่ะ เด้อ ตัวเน้นกากบาท
โอ้ที่มีเครื่องหมายถูกเนี่ยวันต่อไป
แม่นค่ะ เครื่องหมายถูกนี่คือตัวเน้นค่ะ ตีบ่มีก็คือเป็นตัวร่องรัดไว้
ครับ
จ้ะ
ตัวเน้นตัวหนักตีครับ
จ้าตัวเน้นตัวหนักจ้า แต่ว่าข้างล่างนี่เป็นเลขปูมาบอกนี่ เลขฝัน
ครับ
เลขฝันนี่ก็บ่เป็นตาถิ่มพี่น้องสังเกตเบิ่งว่าเลขฝันกับเลขคำนวณอันใดมันเข้ากัน
ครับ
เลขฝันกับเลขคำนวณอันใดมันใกล้กันสำหรับเจตูว่าเลขฝันกับเลขคำนวณนี่ใกล้กันก็คือตัวนี้กับตัวนี้
ใช้ตัวใดตัวคำนวณ
นี่เด้ตัวนี้ก็เข้ากันตัวนี้
โอ้เข้ากันนะครับ472
นี่ แต่ว่าบ่เป็นตัวเน้นเนาะ
ครับ
เนี่ยเห็นบ่นี่เจตูก็เพิ่งจะเห็นคือกันนี่เพราะว่าเขียนแล้วก็มาเลย นี่ตัวนี้ โอ้เข้ากันอีหลีเลขปูนี่ เลขปูเข้ากับตัวนี้อีหลี พี่น้องจัดโหลดเด้อค่ะ เด้อจัด472นี่จัดโหลดค่ะ
472เลยเป็นตัวเน้นตัวหนักมันบ่เจ
แม่นบัดที่นี่มันสิได้มาเน้นตัวนี้ตัวนี้บัดที่นี่
ครับ
เพราะว่ามันเข้ากับเลขฝันไหม
โอ้ตอนแรกเจบ่ได้เจบ่ได้ขีดสินบ่ได้ขีด
บ่ได้เบิ่งเลยว่าตัวใด
บ่ได้สังเกต
บ่ได้สังเกตเลยค่ะ เพราะว่าเลขคำนวณนี่เฮ็ดแต่มื้อวานนี่
ครับ
ปล่อยออกไปแต่มื้อวานนี่แล้วเลขฝันนี่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ปล่อย เขียนไว้แล้วแล้วก็ได้มาหาหมู่เลยค่ะมาหาหมู่เลย ว่าสิปล่อยมื้อแลงอยู่ช่องเจ้าของอ่ะนะ จ้า
บัดมาเบิ่งแล้วพันแม่นเลขตัวเดียวกัน
เออมันแม่นเลขตัวเดียวกันบัดนี้มันสิบ่ได้มาเน้นตัวนี้บ่บัดนี้ เพราะว่าปูนี่สำคัญแต่ที่ปูนี่เข้าตลอดสามตัวเนาะ
ครับ
เอานี่เบิ่งนี่นี่
ที่ปูมาบอกนี่บ่ครับ
บอกเห็นบ่นี่เนี่ย
อืม
โอ้
ปูมาบอกนี่
186กันเข้าโต๊ดน่ะเนาะ
แม่นค่ะ เข้าเลยค่ะ โตดนี่ แต่ว่าอันรอบนี่มันเป็นตัวนี้มันมาเข้ากับอันนี้ อันนี้คำนวณกับตัวนี้ เห็นบ่นี่
ขีดไว้ให้พี่น้องเนี่ยเก้จะมีปากกาบ่
ขีดตัวใดขีด
ขีดตัว
472
472นะครับ
472มันตรงกันเนาะ
ครับครับ
472เป็นเลขตรงกันเด้อพี่น้องครับ เก้ตู้เนี่ยบ่ธรรมดานะครับเนี่ย
ไม่คันผู้ใดตาม
ลืมเราบ่ได้นะครับ
คันผู้ใดตามก็ได้อยู่ดิ
ตามเก้ตู้
ตั้งแต่เคยทายถ้ำเรามาตั้งแต่โดนสมัยอยู่วัดบุรพาก็เข้ามาตลอด
เข้าตลอด
โอ้ยอยู่
แต่ขนาดแกบอกเขาโคตรไปขายก็ยังเงินถือกว่าติ
ครับ
แม่น
70
แม่น
เอาพี่น้องนี่เด้อตัวเน้นตัวหนักเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่ามันเข้ากันกับเลขปูบอกเลขคำนวณเล่านะครับ
แมนเขา กับเลขปูบอก เพราะว่าได้เว้ากับ FC แต่ใดว่า ถ้าเกิดเลขฝันกับเลขคำนวณเข้ากันตัวใดก็ให้จัดตัวนั้น
ครับ
เดี๋ยวของเจตูก็สิไปมือแรงก็สิไปบอกพี่น้องไหม นี่ค่ะ
ครับ
เข้ากันตัวตรงเลยเนี่ย
ตรงเลยเนาะครับ 472
ตรงเลยค่ะ 472ตัวตรงเลย พี่น้องอย่าลืมเด้อจ้า ถ้าเกิด มักคำนวณก็เอาคำนวณ ถ้าเกิดมักฝันก็เอาฝัน หรือว่าบ่มักก็เลี่ยนผ่านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
จ้าขันมักน้ำเจตูก็จังเอาขันบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สำหรับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางทางเจตูก็เป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะขันมักเข้าก็จังเอา แต่ว่าถ้าผู้ใดติดตามเจตูอีหลีน่ะ ก็จะได้ตลอดจ้า
ครับ
ถ้าเชื่อมั่นในโตเจตูเนาะ
งวดที่ผ่านมาเกตูกระถือกอยู่
ค่ะถือคือเก่าถือแต่ว่าเจตูหังบ่ได้เล่นหลายดอก
ครับ ครับ
นี่เด้มันก็โตเน้นคักๆเนาะบ่ได้
แม่นตัวเน้นเนี่ย18นะครับ
18 18 19ตัวเน้นคักๆเนาะมันก็เลยได้ค่ะ
ครับก็เลย
ครับ
พอได้กินได้ใส่เนาะเจเนาะ
พ่อได้อยากได้กินได้ใส่ค่ะบ่ได้เอาหลายดอกขอเพิ่นเที่ยพ่อได้ซื้อกินซื่อๆ
ครับ
จ้าเอาพี่น้อง FC ผู้ใดมักนำกัจัดเนาะค่ะเนาะ
จัดเลยจัดเลยโชว์อีกจังน้อยถ่ายคลิปแล้วนะครับ
สำหรับ จ้า เอาโซ่ เอาโซ่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เอาโชว์ตรงๆเลยครับเจบัตรเอาจะได้
จ้านี่เด้อพี่น้องเด้อ ขันมักนำกะเอาเอ้ยสำหรับตะวัดเจตูนี่ ขอเพื่อพี่เพื่อน้องสุคนล่ะ ขอให้ FC สุคนล่ะ ให้ถือกให้ได้ ทำบุญทำบุญกับใส่บาตรหน้าบ้านเฮาก็ได้พี่น้อง
ครับ
ว่าหาแต่ได้ไปเฮ็ดไก่ใส่บาตรหน้าบ้านเฮาหยาดน้ำน้ำแก้วเดียวขึ้นหิ่งหานพระเฮา ก็ได้บุญเด้อพี่น้องเด้อจ้า ตัวเน้นตัวฝันกับเลขคำนวณอันใดเข้ากันก็คือเอาอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อหนักตัวนั้น
คือ 472มันบ่เจ
ครับ
472นี่ แต่ว่าเจตูบ่มักบ่มักดิเลข4มันออกยากไหม
เอาออก72กับพ่อ
ครับเอาแต่ 72 ก็ได้ครับ
เอาแต่ 72 บ่
ครับ
เอาแต่ตัวมันออก
เอาแต่ตัวมันออกมันบ่
<laughs> ครับ
เอาขอบคุณเจตูหลายๆเด้อครับที่ให้แนวทางนะครับซึ่งมื้อนี้เฮามาอยู่หน้าที่เพิ่นทำบุญอยู่ที่วัด
นี่ล่ะค่ะ จ้า
ครับ
แมนเฮาสิมารวมบุญเพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
ป่าเนินหินแดงนะครับ ครับมาร่วมบุญเพิ่นนะครับ
จ้าเอาสำหรับ ท้ายคลิปก็ฝากให้พี่น้อง FC ของพศของแม่นวลของพอเฮห้า ให้ถูกหวยรวยเบอร์เด้อพี่น้องเด้อให้ได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามากองอยู่ในช่องของ คุณพ่อกับคุณแม่เด้อค่ะ เด้อจ้าสาธุสาธุ
ส
คร
สาธุค่
าธุสาธ
ับสาธุครับขอบคุณ
ะ
ุขอบคุณคุณเจ้ตู่ครับ
เจตูหลายๆครับ
จ้าสาธุค่ะ
ครับเอาสำหรับแนวทางเจตูนะครับก็ฝากพี่ฝากน้องแล้วเด้อพี่น้องครับตอนนี้เฮาก็มาไปทาง หาทางพระอาจารย์บ่
ไปทางพุ่นแล้วบัดที่นี่
ครับไปทางไอ้
ไปต่อนะครับ
ไปต่อเนาะค่ะเนาะพี่น้อง
ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ซึ่งเดี๋ยวนี้เฮาก็อยู่วัดนะครับ ไป
จ้า